เมื่อมหาเศรษฐีผู้หยิ่งผยองเห็นเด็กชายตัวเล็กๆแบกก้อนอิฐอยู่ในไซต์ก่อสร้างเขาไม่เคยคิดเลยว่านั่นคือสายเลือดแท้ๆของตัวเอง ลูกชายที่เขาเคยทอดทิ้งไปหลายปีก่อนโชคชะตาพาพ่อและลูกมาพบกันณจุดที่แสงแห่งความมั่งคั่งเลือนหายเหลือไว้เพียงความจริงและพลังของสายสัมพันธ์ท่ามกลางเสียงเครื่องจักรและค้อนเหล็กที่กระทบกันดังสนั่นในไซต์ก่อสร้างใจกลางเมืองเด็กชายร่างเล็กคนหนึ่งแบกถังปูนด้วยสองแขนที่สั่นไหวเหงื่อหยดลงมากับใบหน้าที่เปื้อนฝุ่นแต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้เขาเป็นเพียงแรงงานเด็กที่ไม่มีใครสนใจไม่มีใครเคยถามว่าเขามาจากไหนหรือมีใครรออยู่ที่บ้านหรือไม่ชีวิตของเขาถูกกำหนดด้วยการทำงานแลกเศษเงินเพียงเล็กน้อยเพื่อความอยู่รอดในวันเดียวกันนั้นมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งคนหนึ่งเดินทางมาตรวจไซต์ก่อสร้างเขาสวมสูทหรูรองเท้าหนังเงาวับท่าทางสง่างามและมีอำนาจทุกคนในไซต์ต่างก้มหน้าแสดงความเคารพทันทีที่เขาเดินผ่านแต่สายตาของเขากลับหยุดนิ่งที่เด็กชายร่างเล็กคนนั้นโดยไม่รู้ตัว เหตุผลที่เขาสะดุดตาไม่ใช่เพราะความน่าสงสารของเด็กแต่เพราะมีบางอย่างในใบหน้าของเด็กชายที่ทำให้หัวใจเขาสั่นไหวอย่างประหลาดเด็กชายวางถังปูนลงกับพื้นอย่างเหน็ดเหนื่อยก่อนจะยกแขนขึ้นเช็ดเหงื่อเผยให้เห็นรอยแผลเป็นเล็กๆบริเวณแขนขวารอยแผลนี้ทำให้มหาเศรษฐีถึงกับยืนนิ่งเขาเคยเห็นแผลลักษณะนี้มาก่อนมันคือรอยที่เขาจำได้ดีรอยที่เคยอยู่บนแขนของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเคยรักสุดหัวใจเมื่อหลายปีก่อนหญิงสาวที่เคยหายไปจากชีวิตเขาโดยไม่ทิ้งแม้แต่คำอธิบาย หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆแต่เขายังพยายามปิดบังความสับสนในใจเขาก้าวเข้าไปใกล้เด็กชายและถามเสียงเรียบว่าเด็กน้อยเจ้าชื่ออะไรเด็กชายชะงักก่อนตอบเสียงเบาผมชื่อดนครับชื่อที่ออกมาจากปากเด็กนั้นทำให้มหาเศรษฐีเหมือนถูกสายฟ้าฟาดกลางใจดนคือชื่อที่เขาเคยสัญญากับผู้หญิงคนนั้นว่าจะตั้งให้ลูกชายหากวันหนึ่งพวกเขามีลูกด้วยกัน เศรษฐีใหญ่ยืนนิ่งเหมือนคนไร้เรี่ยวแรงโลกทั้งใบเงียบลงในหูของเขาเหลือเพียงภาพเด็กชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าความทรงจำเก่าๆหลั่งไหลเข้ามาทั้งคืนวันที่เคยเต็มไปด้วยความรักและวันที่สูญเสียทุกอย่างไปโดยไม่เข้าใจเหตุผลเขาไม่กล้าถามต่อแต่ความจริงที่ซ่อนเร้นกำลังเปิดเผยออกมาอย่างช้าๆเด็กชายไม่รู้เลยว่าผู้ชายร่างสูงใหญ่ที่ยืนมองเขาอยู่นั้นคือพ่อแท้ๆที่เขาไม่เคยได้รู้จักแววตาของเขามีเพียงความอ่อนล้าและความหวังว่าจะได้เงินค่าจ้างไปซื้อนมขนมปังให้แม่ที่นอนป่วยอยู่บ้านเก่าๆแห่งหนึ่ง มหาเศรษฐีสูดลมหายใจลึกเขารู้ดีว่านี่คือสายเลือดของตนเองที่โชคชะตาเคยพรากไปเขารู้สึกทั้งดีใจทั้งเจ็บปวดและเต็มไปด้วยความเสียใจในเวลาเดียวกันมหาเศรษฐีสูดลมหายใจลึกเขารู้ดีว่านี่คือสายเลือดของตนเองที่โชคชะตาเคยพรากไปเขารู้สึกทั้งดีใจทั้งเจ็บปวดและเต็มไปด้วยความเสียใจในเวลาเดียวกันเขายืนมองเด็กชายที่ก้มหน้าลงกับงานอย่างไม่บ่นสักคำใบหน้าเล็กๆที่เต็มไปด้วยเหงื่อและฝุ่นทำให้หัวใจของเขาเหมือนถูกบีบแน่นเขาอยากจะเอ่ยปากบอกความจริงแต่ริมฝีปากกลับหนักเกินกว่าจะเปล่งเสียงออกมาทุกก้าวที่เด็กชายเดินลากเท้าไปแบกอิฐเขารู้สึกเหมือนก้าวนั้นกำลังเหยียบหัวใจของตนเองให้จมลึกลงไปในความผิดพลาดที่เคยทำไว้ ดนเงยหน้าขึ้นสบตาเขาเพียงเสี้ยววินาทีรอยยิ้มเล็กๆที่ฝืนออกมานั้นกลับแทงลึกเข้าไปในใจของมหาเศรษฐีเขารู้สึกเหมือนเห็นภาพในอดีตผู้หญิงคนนั้นเคยยิ้มให้เขาในแบบเดียวกันรอยยิ้มที่อบอุ่นและอ่อนโยนแต่วันนี้เขากลับได้เห็นมันบนใบหน้าของเด็กชายที่กำลังเหนื่อยล้าแทนความเงียบปกคลุมอยู่ชั่วครู่ก่อนที่มหาเศรษฐีจะตัดสินใจเอ่ยเสียงแผ่วเบาดน แม่ของเจ้าเป็นอย่างไรบ้างคำถามนั้นทำให้เด็กชายหันกลับมามองด้วยความประหลาดใจเขาไม่คิดว่าคนร่ำรวยแต่งตัวดีเช่นนี้จะสนใจเรื่องของเขาดนก้มหน้าเล็กน้อยก่อนตอบอย่างเกรงใจแม่ผมไม่ค่อยสบายครับผมเลยต้องมาทำงานแทนเพื่อให้มีเงินซื้อนมกับยาคำตอบนั้นเหมือนคมมีดที่กรีดกลางหัวใจของมหาเศรษฐีเขาพยายามกลั้นไม่ให้น้ำตาเอ่อขึ้นมาแต่ความรู้สึกผิดท่วมท้นเกินกว่าจะห้ามได้ภาพอดีตผุดขึ้นมาอีกครั้งวันที่เขาเลือกจากผู้หญิงคนนั้นไปเพราะอำนาจและเกียรติที่ครอบครัวกดดันให้เลือกความโลภและศักดิ์ศรีทำให้เขาสูญเสียสิ่งที่แท้จริงที่สุดในชีวิตไปโดยไม่รู้ตัว แล้วพ่อของเจ้าอยู่ที่ไหนเขาถามทั้งที่รู้คำตอบในใจดนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดเสียงเบาราวกับจะถูกกลืนหายไปกับเสียงค้อนและเครื่องจักรผมไม่เคยมีพ่อครับแม่บอกว่าพ่อจากไปนานแล้วประโยคนั้นเหมือนแรงฟาดที่กระแทกเข้ามาเต็มแรงมหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนความเงียบที่ตามมาคือเสียงก้องในใจที่ตอกย้ำว่าเขาคือคนที่ทำให้ลูกชายเติบโตมาโดยไร้พ่อประโยคนั้นเหมือนแรงฟาดที่กระแทกเข้ามาเต็มแรงมหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนความเงียบที่ตามมาคือเสียงก้องในใจที่ตอกย้ำว่าเขาคือคนที่ทำให้ลูกชายเติบโตมาโดยไร้พ่อดวงตาของเขาสั่นไหวจนแทบควบคุมไม่ได้มือที่เคยจับปากกาลงนามในสัญญามูลค่าหลายพันล้านกลับสั่นเทาเมื่อเผชิญหน้ากับความจริงตรงหน้าเขาพยายามกลืนก้อนแข็งๆในลำคอและถามเสียงสั่นดนถ้ามีใครบอกเจ้าว่าพ่อของเจ้ายังมีชีวิตอยู่เจ้าจะอยากเจอเขาไหม เด็กชายชะงักไปสีหน้าฉายแววประหลาดใจปนลังเลก่อนจะก้มหน้าลงแล้วส่ายหัวเบาๆไม่หรอกครับ พ่อที่ไม่เคยต้องการผมไม่เคยมองหาแม่แล้วจะอยากเจอไปทำไมกันผมมีแค่แม่ก็พอแล้วคำตอบนั้นทำให้หัวใจของมหาเศรษฐีเหมือนถูกฉีกเป็นเสี่ยงๆเขาอยากตะโกนออกไปว่าพ่อที่เด็กชายกำลังเกลียดอยู่ก็คือตนเองแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอความรู้สึกผิดท่วมท้นจนไม่อาจทำอะไรได้นอกจากยืนนิ่งและมองดูลูกชายตัวเล็กๆแบกภาระเกินวัยไปต่อหน้าต่อตา เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าเขาเดินตามเด็กชายไปโดยไม่รู้ตัวสายตาสังเกตเห็นมือเล็กๆที่แตกแห้งจากการทำงานหนักเท้าที่เต็มไปด้วยรอยถลอกจากการเดินบนเศษหินปูนและหลังที่งองุ้มเพราะแบกน้ำหนักมากเกินไปทุกอย่างบอกเขาว่านี่คือชีวิตที่ลูกชายต้องเผชิญโดยปราศจากการปกป้องของพ่อผู้มั่งคั่งที่ควรอยู่เคียงข้างความทรงจำย้อนกลับมาอีกครั้งภาพของผู้หญิงที่เขาเคยรักกำลังยืนร้องไห้ในวันที่เขาหันหลังให้เธอเพื่อแต่งงานตามคำสั่งครอบครัวน้ำตาของเธอในวันนั้นกลายเป็นบาดแผลที่ไม่เคยหายและวันนี้เขากำลังเห็นผลลัพธ์ของการตัดสินใจนั้นในร่างของเด็กชายที่ต้องใช้แรงกายแทนที่จะได้ใช้ชีวิตในวัยเรียน ดนลากเท้ากลับบ้านหลังเลิกงานและมหาเศรษฐีก็ตามไปอย่างเงียบๆบ้านไม้เก่าโทรมปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืดเด็กชายวิ่งเข้าไปในห้องเล็กๆที่มีหญิงสาวนอนอยู่บนเตียงเก่าเมื่อหญิงสาวเงยหน้าขึ้นสายตาของมหาเศรษฐีก็สั่นไหวอีกครั้งมันคือใบหน้าที่เขาไม่เคยลืมหญิงที่เขาเคยรักสุดหัวใจ เธอมองเขาด้วยความตกใจและความเจ็บปวดที่สะสมมายาวนานดวงตาสั่นระริกเหมือนต้องการจะถามว่าทำไมถึงกลับมาในวันนี้เขาไม่พูดอะไรเพียงยืนนิ่งน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ภาพนั้นทำให้ทุกอย่างชัดเจนความผิดพลาดทั้งหมดคือสิ่งที่เขาสร้างขึ้นเอง ในใจของเขาเหลือเพียงคำเดียวการไถ่โทษไม่ว่าจะต้องสูญเสียอะไรไปเขาจะไม่ปล่อยให้สายเลือดของตนเองต้องอยู่ในความมืดมนเช่นนี้อีกต่อไปแม้ลูกชายอาจยังไม่ให้อภัยแม้ผู้หญิงที่เคยรักอาจไม่ต้องการเห็นหน้าเขาอีกแต่เขาสาบานกับตัวเองว่าตั้งแต่วินาทีนี้เขาจะอยู่เคียงข้างพวกเขาไม่ใช่ในฐานะเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่แต่ในฐานะพ่อที่ควรจะเป็นมาตั้งแต่แรกหญิงสาวนอนอยู่บนเตียงเก่าเงยหน้าขึ้นมองชายร่างสูงที่ยืนอยู่ตรงประตูน้ำเสียงสั่นสะท้านหลุดออกมาว่าคุณทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยทั้งความตกใจและความเจ็บปวดที่กักเก็บมานานมหาเศรษฐีแทบไม่อาจยืนหยัดได้เขาอยากก้าวเข้าไปใกล้แต่กลับรู้สึกว่าตนเองไม่มีสิทธิ์ดนรีบวิ่งเข้าไปหามารดาเอามือเล็กๆจับแขนเธอแน่นแม่ครับผมกลับมาแล้ววันนี้ได้ค่าแรงเพิ่มด้วยนะครับพรุ่งนี้เราจะซื้อยาได้แล้วน้ำเสียงสดใสของลูกชายคือสิ่งเดียวที่ทำให้หญิงสาวยิ้มออกได้แม้จะเป็นรอยยิ้มที่อ่อนแรงก็ตามเธอลูบหัวลูกชายเบาๆแล้วหันไปมองชายที่ยืนอยู่เงียบๆมหาเศรษฐีสูดหายใจลึกพยายามเก็บความรู้สึกทุกอย่างไว้แต่เมื่อสบตาเธอหัวใจเขาก็สั่นจนแทบแตกสลายเขาเดินเข้าไปช้าๆเสียงทุ้มต่ำเปล่งออกมาฉันผิดเองฉันไม่เคยหยุดคิดถึงเธอและวันนี้ฉันได้เห็นลูกของเราหญิงสาวน้ำตาคลอทันทีดวงตาที่เคยแข็งแกร่งกลับสั่นไหวเธอกำมือผ้าห่มแน่นพยายามสะกดอารมณ์อย่าพูดแบบนั้นเลยคุณเลือกทิ้งเราไปตั้งแต่วันนั้นเลือกเกียรติยศมากกว่าความรักความจริงที่คุณเห็นในวันนี้มันก็แค่ผลลัพธ์จากการตัดสินใจของคุณเด็กชายมองสองคนตรงหน้าอย่างไม่เข้าใจเขาหันไปถามแม่เสียงเบาแม่ครับเขาเป็นใครหญิงสาวกัดริมฝีปากแน่นน้ำตาเอ่อจนล้นก่อนจะตอบว่าลูกเขาคือพ่อของลูกดนยืนนิ่งเหมือนโลกหยุดหมุนเขาเบิกตากว้างแล้วหันไปมองชายคนนั้นทันทีความตกใจผสมกับความสับสนเต็มอยู่ในหัวใจเขาจำได้ว่าแม่ไม่เคยพูดถึงพ่อเลยมีเพียงคำว่าพ่อจากไปแล้วเท่านั้นเด็กชายกำหมัดแน่นแล้วถามเสียงสั่นถ้าเขาเป็นพ่อจริงๆทำไมถึงปล่อยให้ผมกับแม่ลำบากแบบนี้ทำไมไม่เคยมองหาพวกเราเลยมหาเศรษฐีแทบหายใจไม่ออกกับคำถามนั้นน้ำตาที่กลั้นไว้ไหลออกมาเขาคุกเข่าลงตรงหน้าลูกชายเสียงเต็มไปด้วยความเสียใจพ่อผิดเองพ่อโง่พ่อขี้ขลาดพ่อยอมให้เกียรติยศมาบังตาพ่อไม่สมควรได้รับการให้อภัยแต่ถ้าพ่อยังมีสิทธิ์อยู่บ้างพ่ออยากดูแลลูกกับแม่ตั้งแต่วันนี้ไปดนสายหน้าน้ำตาเริ่มคลอเบ้าเขาย้อนถามทันทีแล้วที่ผ่านมาล่ะครับวันที่ผมต้องทำงานหนักวันที่แม่ป่วยจนแทบไม่มีแรงลุกขึ้นคุณอยู่ที่ไหนพ่อคนอื่นเขาอยู่กับลูกแต่พ่อคุณไปอยู่ที่ไหนมาคำถามนั้นเหมือนคมมีดกรีดซ้ำลงกลางใจมหาเศรษฐีไม่กล้าสบตาลูกชายร่างกายสั่นเทาแต่เขาเอื้อมมือไปจับมือเล็กๆนั้นไว้แม่เด็กชายพยายามดึงออกเขาก็ยังยืนกรานด้วยน้ำเสียงหนักแน่นพ่อรู้ว่ามันสายเกินไปแต่ขอให้พ่อได้ชดเชยได้ดูแลและได้พิสูจน์ว่าพ่อรักลูกกับแม่จริงๆบรรยากาศเงียบงันไปชั่วครู่หญิงสาวมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่แตกสลายเธอไม่อาจลืมความเจ็บปวดในอดีตแต่ก็ไม่อาจปฏิเสธสายเลือดที่เชื่อมโยงอยู่ตรงหน้าได้น้ำตาของเธอไหลพรากเธอเพียงหวังว่าโชคชะตาครั้งนี้จะไม่ทำร้ายลูกชายอีก บรรยากาศเงียบงันไปชั่วครู่หญิงสาวมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่แตกสลายเธอไม่อาจลืมความเจ็บปวดในอดีตแต่ก็ไม่อาจปฏิเสธสายเลือดที่เชื่อมโยงอยู่ตรงหน้าได้น้ำตาของเธอไหลพรากเธอเพียงหวังว่าโชคชะตาครั้งนี้จะไม่ทำร้ายลูกชายอีกดนยืนกำมือแน่นมองชายตรงหน้าที่เขาเพิ่งรู้ว่าเป็นพ่อแท้ๆความโกรธความสับสนและความเจ็บปวดตีกันในใจเขาไม่รู้ว่าจะเชื่อหรือผลักไสความจริงนี้ออกไปดีน้ำเสียงสั่นเครือเอ่ยออกมาถ้าคุณเป็นพ่อจริงๆทำไมเพิ่งจะมาวันนี้ผมโตมาโดยไม่มีพ่อผมทำงานแทนที่จะได้เรียนผมเห็นแม่ร้องไห้ทุกคืนแล้วคุณหายไปอยู่ที่ไหน มหาเศรษฐีหลับตาลงน้ำตาไหลออกมาไม่หยุดเขารู้ว่าคำถามนั้นไม่มีคำตอบใดที่เพียงพอเขาจับมือดนไว้แน่นกว่าเดิมเอ่ยเสียงสั่นพ่อขี้ขลาดพ่อเลือกผิดพ่อยอมทิ้งสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะกลัวเสียเกียรติยศแต่วันนี้พ่อจะไม่หนีอีกต่อไปพ่อไม่ขอให้ลูกยกโทษทันทีขอเพียงโอกาสได้พิสูจน์ดนสะบัดมือออกมองด้วยสายตาแข็งกร้าวผมไม่ต้องการเงินไม่ต้องการบ้านหรูผมต้องการเพียงพ่อที่อยู่กับแม่ตั้งแต่แรกแต่คุณไม่อยู่คุณไม่มีสิทธิ์กลับมาแล้วคำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักฟาดซ้ำในใจมหาเศรษฐีเขาทรุดลงกับพื้นเหมือนหมดเรี่ยวแรง หญิงสาวที่นอนอยู่บนเตียงมองภาพนั้นด้วยความเจ็บปวดเธอรู้ดีว่าลูกชายพูดถูกแต่ในขณะเดียวกันเธอก็เห็นความสำนึกในสายตาของชายที่เคยทอดทิ้งเธอไป ความรู้สึกที่ซ่อนลึกมานานถูกดึงกลับขึ้นมาเธอเอ่ยเสียงเบาดนบางครั้งคนเราก็พลาดแต่ถ้าเขากลับมาด้วยความจริงใจเราอาจต้องให้เวลาดนหันมามองแม่น้ำตาคลอเบาแม่ยังเชื่อเขาได้อีกเหรอครับทั้งที่แม่เป็นคนที่เจ็บที่สุดหญิงสาวยิ้มอ่อนน้ำตาไหลแต่เสียงยังอ่อนโยนแม่ไม่ได้เชื่อเพื่อแม่แม่เชื่อเพื่อเจ้าลูกไม่ควรแบกความเจ็บปวดนี้ไว้ตลอดชีวิตมหาเศรษฐีเงยหน้าขึ้นสบตาลูกชายด้วยความหวังเขารู้ดีว่าเส้นทางนี้ยาวไกลและยากลำบากแต่เขาพร้อมจะเดินเขาจะอยู่ตรงนี้ทุกวันดูแลแม่ของดนฟื้นฟูบ้านที่ผุพังและอยู่เคียงข้างลูกแม้จะถูกปฏิเสธก็ตามดนยังไม่ยอมรับเขาหันหน้าหนีและนั่งลงข้างเตียงแม่ความโกรธยังคงอยู่แต่ในส่วนลึกของหัวใจความอบอุ่นเล็กๆก็ก่อตัวขึ้นอย่างที่เขาไม่ยอมรับออกมาสายใยที่ถูกซ่อนเร้นนานแสนนานเริ่มส่งเสียงเรียกแม้จะยังไม่อาจเชื่อมประสานได้ในทันทีแต่ก็ไม่อาจตัดขาดได้เช่นกันและในความเงียบนั้นมหาเศรษฐีสาบานกับตัวเองว่าไม่ว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไรเขาจะยืนอยู่ตรงนี้จนกว่าลูกชายจะยอมเรียกเขาว่าพ่อด้วยหัวใจอย่างแท้จริง และในความเงียบนั้นมหาเศรษฐีสาบานกับตัวเองว่าไม่ว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไรเขาจะยืนอยู่ตรงนี้จนกว่าลูกชายจะยอมเรียกเขาว่าพ่อด้วยหัวใจอย่างแท้จริง หลายวันต่อมาเขายังคงมาที่บ้านหลังเก่านี้ทุกวันแม้ดนจะไม่พูดกับเขาไม่แม้แต่จะมองหน้าแต่เขาก็ไม่ยอมไปไหนเขาซื้อยามาให้แม่ของดนดูแลซ่อมแซมบ้านที่ทรุดโทรมด้วยสองมือที่ไม่เคยต้องทำงานหยาบมาก่อนเล็บที่เคยสะอาดกลับเปื้อนฝุ่นปลายมือแตกเพราะค้อนและตะปูแต่เขากลับไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลยสักนิดดนมองอยู่เงียบๆจากมุมห้องหัวใจเด็กชายยังเต็มไปด้วยความโกรธเขาไม่เข้าใจว่าทำไมชายที่เคยทอดทิ้งแม่และเขาไปกลับกลับมาในเวลานี้แต่ในทุกครั้งที่เห็นพ่อแท้ๆนั่งเฝ้าแม่อย่างเงียบๆป้อนข้าวป้อนน้ำเหมือนพยาบาลความแข็งกระด้างในใจของเขาก็เริ่มสั่นไหว คืนหนึ่งฝนตกหนักน้ำฝนรั่วลงมาจากหลังคาบ้านเป็นสายมหาเศรษฐีรีบปีนขึ้นไปซ่อมทันทีแม้สายฟ้าจะแลบแปลบปลาบและฝนจะเทกระหน่ำแต่เขาก็ยังฝืนทำดนตะโกนห้ามลงมานะเดี๋ยวจะตกลงมาแต่มหาเศรษฐีก็ยังยืนยันว่าพ่อไม่เป็นไรหรอกลูกกับแม่ต้องนอนหลับสบายไม่เปียกฝนอีกแล้วคืนนั้นดนไม่อาจหลับได้เขาแอบมองเงาร่างของพ่อที่นั่งซ่อมหลังคาจนเกือบสว่างและบางอย่างในใจเขาเริ่มเปลี่ยนไป วันต่อมาแม่ของดนอาการดีขึ้นเพราะมียาและอาหารที่เพียงพอเธอหันไปหาลูกชายเอ่ยเสียงเบาดนลูกอย่าปิดใจเลยนะบางครั้งคนเราก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้ที่จะให้อภัยดนก้มหน้าน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัวเขาไม่ตอบอะไรเพียงแต่เดินออกไปเงียบๆมหาเศรษฐีเห็นดังนั้นก็ไม่ได้เอ่ยอะไรเพียงยิ้มบางๆเขารู้ว่าลูกชายเริ่มสับสนและนั่นคือสัญญาณเล็กๆของการเปิดใจ คืนนั้นดนแอบออกไปที่ลานดินข้างบ้านเขานั่งกอดเขามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวเสียงฝีเท้าเบาๆดังเข้ามามหาเศรษฐีเดินมานั่งข้างๆโดยไม่พูดอะไรความเงียบปกคลุมอยู่ครู่ใหญ่ก่อนดนจะพูดเสียงเบาผมไม่รู้ว่าควรเกลียดคุณต่อไปหรือควรยอมรับคุณดีมหาเศรษฐีหันมามองลูกชายดวงตาเต็มไปด้วยความรักที่ไม่ต้องการคำพูดเขาตอบเสียงสั่นลูกไม่ต้องรีบไม่ว่าจะต้องรออีกกี่ปีกี่เดือนพ่อก็จะอยู่ตรงนี้พ่อจะไม่หายไปไหนอีกน้ำตาของดนไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเขาหันหน้าหนีไม่อยากให้ใครเห็นความอ่อนแอแต่ในหัวใจกลับเริ่มอบอุ่นอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนแม้เขายังไม่อาจเอ่ยคำว่าพอออกมาแต่ในความเงียบนั้นสายใยที่เคยถูกซ่อนเร้นกำลังเริ่มเชื่อมโยงกลับมาอีกครั้งคืนต่อมาดนยังคงนั่งเงียบอยู่ในลานดินข้างบ้านสายลมพัดเบาๆพาเอากลิ่นหญ้าเปียกฝนลอยมากับอากาศเขายังคงกอดเข่ามองดาวบนฟ้าอย่างเหม่อลอยเหมือนกำลังหาคำตอบให้กับหัวใจที่สับสนเสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้งมหาเศรษฐีเดินเข้ามานั่งข้างๆโดยไม่พูดอะไร ความเงียบโรยตัวคล้ายเมื่อคืนแต่คราวนี้บรรยากาศกลับต่างออกไป ดนเสียงเรียกเบาๆดังขึ้นเหมือนกลัวว่าจะทำให้บรรยากาศแตกสลายเด็กชายหันหน้ามองเพียงเสี้ยววินาทีแล้วก็ก้มลงทันที ผมบอกแล้วไงว่าผมยังไม่พร้อมดนพูดเสียงแข็งแม้ดวงตาจะเริ่มสั่นไหว มหาเศรษฐียิ้มอ่อนเขาตอบช้าๆพ่อไม่ต้องการคำตอบวันนี้หรอกพ่อแค่อยากนั่งอยู่ตรงนี้กับลูกแค่นั้นก็พอแล้วคำพูดนั้นทำให้ดนใจสั่นเขาเงียบไปนานเหมือนไม่รู้จะตอบอย่างไรแล้วจู่ๆน้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเขาใช้แขนเสื้อเช็ดอย่างลนลานผมผมไม่อยากร้องไห้ให้คุณเห็นมหาเศรษฐีวางมือลงบนบ่าของลูกชายน้ำตาไม่ได้แปลว่าลูกอ่อนแอ มันแปลว่าลูกยังมีหัวใจที่รักและเจ็บปวดได้ดนสะอื้นเสียงเบาเขาไม่เคยได้ยินใครพูดกับเขาแบบนี้มาก่อนตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาต้องเป็นคนเข้มแข็งเพื่อแม่ต้องทำงานหนักทั้งๆที่ยังเป็นเด็กแต่ตอนนี้มีคนบอกว่าเขามีสิทธิ์จะร้องไห้มันทำให้กำแพงในใจเริ่มพังลง คืนนั้นเป็นคืนแรกที่ดลยอมเอนหัวลงบนไหล่ของพ่อแม้จะไม่ได้เรียกคำว่าพ่อออกมาแต่หัวใจของเขาก็เริ่มยอมรับใครบางคนที่ครั้งหนึ่งเคยเกลียดชัง วันรุ่งขึ้นมหาเศรษฐีตื่นแต่เช้าเตรียมอาหารง่ายๆไว้ให้ลูกและภรรยาเก่าเขาลงมือทำเองทั้งๆที่ไม่เคยจับกระทะมาก่อนมือสั่นจนข้าวไหม้แต่รอยยิ้มอบอุ่นบนใบหน้ากลับทำให้แม่ของดนน้ำตาซึมดนเองก็แอบมองแล้วหัวใจอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกหลายวันผ่านไปความเปลี่ยนแปลงในบ้านหลังเก่าก็เริ่มปรากฏเสียงหัวเราะเล็กๆที่ไม่เคยมีเริ่มกลับมาอีกครั้งแม้ดนจะยังไม่ยอมเรียกชายคนนั้นว่าพ่อแต่ทุกการกระทำก็เริ่มพิสูจน์แล้วว่าความรักครั้งนี้จริงแท้คืนหนึ่งขณะที่ฝนตกหนักอีกครั้งหลังคาที่ซ่อมไว้เริ่มรั่วอีกครั้งมหาเศรษฐีรีบปีนขึ้นไปแก้ไขเหมือนเดิมคราวนี้ดนไม่ได้ตะโกนห้ามแต่กลับปีนขึ้นไปช่วยผมจะทำด้วยไม่ใช่แค่คุณคนเดียวเขาพูดเสียงสั่น มหาเศรษฐีหันไปมองลูกชายดวงตาเปียกชื้นไม่รู้ว่าเพราะฝนหรือเพราะน้ำตาพ่อดีใจเหลือเกินที่ลูกยอมให้พ่ออยู่ข้างๆดนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยเบาๆท่ามกลางเสียงฝนพ่ออย่าหายไปไหนอีกนะนั่นคือคำที่มหาเศรษฐีรอคอยมาทั้งชีวิตเสียงเรียกสั้นๆแต่เต็มไปด้วยพลังที่เยียวยาหัวใจทั้งสองดวงให้กลับมาหากันอีกครั้งมหาเศรษฐีได้ยินคำว่าพ่ออย่าหายไปไหนอีกนะหัวใจของเขาสั่นสะท้านราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนเขามองหน้าลูกชายน้ำตาเอ่อขึ้นมาโดยไม่สนใจศักดิ์ศรีหรือเกียรติยศใดๆมือสั่นๆของเขายกขึ้นลูบศีรษะดนเบาๆพ่อสัญญา พ่อจะไม่จากลูกไปไหนอีกเสียงสัญญานั้นแผ่วเบาแต่หนักแน่นที่สุดในชีวิตเขาตั้งแต่วินาทีนั้นความสัมพันธ์ที่เคยเป็นเพียงเส้นด้ายบางๆกลับเริ่มกลายเป็นสายใยที่แน่นหนาดนละยอมเปิดใจมากขึ้นทีละน้อยเขายอมเล่าเรื่องราวในชีวิตให้พ่อฟังตั้งแต่วันที่ต้องทำงานแลกเงินไปซื้อยาให้แม่วันที่ต้องทนเหนื่อยโดยไม่บ่นเพราะกลัวแม่เสียใจทุกถ้อยคำเหมือนคมมีดที่กรีดกลางใจของมหาเศรษฐีแต่เขาไม่หนีอีกแล้วเขาตั้งใจฟังทุกคำพร้อมจะเยียวยาแผลที่ลูกชายแบกมานานในอีกไม่กี่วันถัดมามหาเศรษฐีเริ่มลงมือเปลี่ยนบ้านเก่าที่ทรุดโทรมทีละนิดเขาซื้อไม้ซ่อมแซมหลังคาซื้อข้าวของจำเป็นแม้ดนจะพยายามห้ามไม่ให้ใช้เงินมากเกินไปแต่เขากลับยิ้มและพูดเพียงว่าสิ่งที่พ่อทำไม่ใช่เพราะเงินแต่มันคือสิ่งที่หัวใจอยากทำให้ลูกคำพูดนั้นทำให้ดนเงียบไปน้ำตาคลออีกครั้งแม่ของดนเองก็มองภาพตรงหน้าอย่างซาบซึ้งหญิงที่เคยเจ็บปวดจากการถูกทอดทิ้งบัดนี้หัวใจเริ่มอ่อนลงเธอไม่เคยคิดว่าผู้ชายที่เคยเลือกจากไปจะกลับมาในฐานะคนที่พยายามทดแทนทุกสิ่งที่หายไป เธอเห็นแววตาจริงใจในผู้ชายคนนั้นและลึกๆก็หวังว่าลูกชายจะได้มีความสุขอย่างที่ควรได้รับ คืนหนึ่งขณะที่ทั้งสามคนนั่งล้อมวงกินข้าวกันดนเงยหน้ามองแล้วพูดเสียงเบาผมไม่รู้ว่าพ่อจะอยู่ได้นานแค่ไหนแต่ถ้าพ่อสัญญาจะไม่หายไปผมก็อยากเชื่อมหาเศรษฐีวางช้อนลงทันทีเขาจับมือลูกชายแน่นพ่อจะพิสูจน์ให้ลูกเห็นทุกวันว่าพ่อคือพ่อของลูกจริงๆไม่ใช่แค่คำพูดหลังจากนั้นชีวิตของดนค่อยๆเปลี่ยนไปเขาไม่ต้องทำงานหนักจนหมดแรงเหมือนก่อนเพราะพ่อคอยช่วยเหลือเขาได้กลับมาใช้เวลาที่เด็กควรจะมีได้หัวเราะได้เรียนหนังสือและได้รู้จักคำว่าครอบครัวอย่างแท้จริงแม้ร่องรอยบาดแผลในใจจะไม่หายไปทันทีแต่ทุกวันเต็มไปด้วยการเยียวยาทุกการกระทำของพ่อเหมือนน้ำฝนที่ค่อยๆชำระฝุ่นเก่าที่เกาะอยู่ในใจให้สะอาดขึ้นทีละน้อยและทุกคืนก่อนนอนดนจะหันไปมองพ่อที่นั่งเฝ้าข้างๆด้วยความมั่นใจว่าเช้าวันต่อไปเขาจะยังตื่นขึ้นมาแล้วเห็นผู้ชายคนนั้นอยู่ตรงนั้นเสมอ สายใยที่เคยถูกซ่อนเร้นถูกเยียวยาด้วยความรักและการให้อภัยจนกลายเป็นสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม มหาเศรษฐีแทบไม่เชื่อหูตัวเองเมื่อได้ยินคำว่าพ่ออย่าหายไปไหนอีกนะจากปากของดนมันเป็นคำที่เขาเฝ้ารอมาทั้งชีวิตแม้จะสั้นแต่กลับทรงพลังจนหัวใจที่เคยแหลกสลายกลับมามีชีวิตอีกครั้งเขายกมือลูบศีรษะลูกชายน้ำตาไหลโดยไม่อายพ่อสัญญาพ่อจะไม่จากลูกไปไหนอีกเสียงนั้นสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความมั่นคงหลังจากคืนนั้นบรรยากาศในบ้านเล็กๆเริ่มเปลี่ยนไปดนไม่ได้ผลักไสเขาออกไปอีกเหมือนก่อนแม้ยังคงมีความระแวงและความเงียบอยู่บ้างแต่ก็เริ่มมีช่องว่างให้ความอบอุ่นแทรกซึมเข้ามามหาเศรษฐีใช้เวลาในแต่ละวันซ่อมบ้านเก่าช่วยหุงหาอาหารและคอยดูแลแม่ของดนที่ยังอ่อนแอเขาไม่เพียงแค่ใช้เงินแก้ปัญหาแต่ลงมือทำด้วยตัวเองจนมือที่เคยเรียบเนียนกลับหยาบกร้านหลายครั้งที่ดนแอบมองพ่ออย่างเงียบๆเขาเห็นความจริงใจในทุกการกระทำเห็นผู้ชายที่ยอมแบกกระสอบปูนแทนตนเองเห็นคนที่ยอมตากแดดตากฝนเพื่อปกป้องครอบครัวเล็กๆนี้ดวงใจของเด็กชายเริ่มคลายปมเกลียดชังออกทีละนิดแต่เขายังไม่กล้าแสดงออกเต็มที่เพราะบาดแผลในใจลึกเกินไป ค่ำวันหนึ่งฝนตกหนักอีกครั้งหลังคาที่เพิ่งซ่อมเริ่มรั่วมหาเศรษฐีรีบคว้าบันไดขึ้นไปซ่อมทันทีคราวนี้ดนไม่ยืนมองอย่างเฉยชาแต่รีบปีนขึ้นไปช่วยผมจะไม่ให้พ่อทำคนเดียวเสียงนั้นทำให้มหาเศรษฐีหันมามองน้ำฝนไหลอาบแก้มจนไม่รู้ว่าอันไหนคือน้ำตาเขายิ้มออกมาทั้งสองช่วยกันซ่อมบ้านจนเสร็จและนั่นเป็นครั้งแรกที่หัวใจของพ่อกับลูกเต้นไปในจังหวะเดียวกันหลังเหตุการณ์นั้นดนเริ่มเรียกเขาว่าพ่อเบาๆในบางครั้งแม้จะไม่บ่อยนักแต่มันคือก้าวสำคัญมหาเศรษฐีเองก็ไม่รีบร้อนเขาเลือกพิสูจน์ด้วยการอยู่ตรงนี้ในทุกวันพาเด็กชายไปโรงเรียนซื้อหนังสือเล่มใหม่ให้และที่สำคัญคือฟังทุกความฝันของลูกโดยไม่ตัดสิน คืนหนึ่งขณะทั้งสามคนล้อมวงกินข้าวกันในบ้านที่อบอุ่นกว่าเดิมดนยิ้มบางๆแล้วพูดว่าผมดีใจที่พ่อไม่หายไปไหนมหาเศรษฐีวางช้อนลงจับมือลูกแน่นต่อจากนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพ่อจะอยู่เคียงข้างลูกเสมอจากวันนั้นเป็นต้นมาสายใยที่เคยถูกซ่อนเร้นก็ไม่อาจถูกพรากไปได้อีกดนไม่ได้เป็นเพียงเด็กชายที่ต้องดิ้นรนเพียงลำพังอีกต่อไปแต่เขามีพ่อที่พร้อมจะเดินเคียงข้างและมหาเศรษฐีเองก็ได้พบสิ่งล้ำค่ากว่าทรัพย์สมบัติใดๆในโลกนั่นคือครอบครัวที่แท้จริงมหาเศรษฐีได้ยินคำว่าผมดีใจที่พ่อไม่หายไปไหนแล้วหัวใจแทบแตกสลายด้วยความสุขนั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขารู้สึกว่าทุกสิ่งที่เคยสะสมไว้เงินชื่อเสียงอำนาจไม่มีค่าใดๆเมื่อเทียบกับถ้อยคำสั้นๆที่หลุดออกมาจากปากลูกชายเขาบีบมือดนแน่นราวกับกลัวว่าวินาทีนั้นจะหายไปตลอดกาลหลังมื้อนั้นเขาเริ่มปรับเปลี่ยนชีวิตไปอย่างสิ้นเชิงไม่กลับไปใช้ชีวิตหรูหราในคฤหาสน์อีกแต่เลือกอยู่ในบ้านเล็กๆข้างลูกชายและอดีตภรรยาทุกเช้าเขาตื่นพร้อมกับเสียงไก่ขันเดินไปตลาดซื้อผักสดและของใช้เล็กๆน้อยๆเพื่อทำอาหารเองเขาลองหัดหุงข้าวจนกว่าจะไม่ไม่ลองทอดไข่จนกว่าลูกชายจะยิ้มอย่างพอใจความสุขง่ายๆแบบนี้คือสิ่งที่เขาไม่เคยได้สัมผัสในโลกของเศรษฐี วันหนึ่งดนถามเขาว่าพ่อไม่คิดถึงชีวิตเก่าหรือบ้านใหญ่รถหรูหรือคนรับใช้ที่คอยดูแลมหาเศรษฐีหัวเราะเบาๆก่อนตอบของพวกนั้นมากมายก็จริงแต่ไม่เคยทำให้พ่อรู้สึกเป็นคนจริงๆได้เท่าตอนนี้แค่มีลูกนั่งกินข้าวด้วยกันพ่อก็รวยที่สุดในโลกแล้วประโยคนั้นทำให้ดนยิ้มทั้งน้ำตาเขาเริ่มเชื่อมากขึ้นว่าผู้ชายคนนี้คือพ่อที่แท้จริงไม่ใช่เศรษฐีที่ห่างไกลและเย็นชาอีกต่อไป เมื่อแม่ของดนสุขภาพดีขึ้นเธอก็มองเห็นการเปลี่ยนแปลงของทั้งสองชัดเจนขึ้นความเจ็บปวดในอดีตค่อยๆจางหายเธอไม่ได้ให้อภัยเพราะคำพูดแต่เพราะการกระทำที่มั่นคงและต่อเนื่องทุกวันที่เธอเห็นชายคนนั้นแบกไม้ซ่อมบ้านยืนตากแดดตากฝนเพื่อครอบครัวเล็กๆเธอก็รู้ว่าเขากลับมาในฐานะสามีและพ่อที่แท้จริง คืนหนึ่งทั้งสามคนนั่งอยู่หน้าบ้านมองดาวบนฟ้าดนพิงไหล่พ่อพลางพูดเบาๆผมอยากโตไปเป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้เหมือนพ่อน้ำตาของมหาเศรษฐีไหลออกมาอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความภูมิใจเขาลูบผมลูกชายพร้อมตอบว่าลูกไม่จำเป็นต้องเหมือนพ่อแค่เป็นตัวเองและทำด้วยหัวใจพ่อก็ภูมิใจที่สุดแล้วเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในคืนนั้นดาวบนฟ้าเหมือนส่องแสงสว่างกว่าทุกคืนที่ผ่านมาบ้านเล็กๆที่เคยเงียบเหงาเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่ไม่อาจซื้อได้ด้วยเงินทองและตั้งแต่นั้นมาสายใยที่เคยถูกซ่อนเร้นก็ได้ถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์สายใยที่ไม่อาจตัดขาดอีกต่อไปเพราะมันถักทอขึ้นใหม่ด้วยความรักความจริงใจและการให้อภัย ดนนั่งเงียบหลังจากได้ยินคำมั่นสัญญาจากพ่อเขามองแสงไฟตะเกียงที่ส่องไว้ระริกเหมือนหัวใจตัวเองที่ค่อยๆอบอุ่นขึ้นทีละน้อยภาพผู้ชายตรงหน้าที่เคยคิดว่าเป็นคนแปลกหน้าบัดนี้กลับเป็นคนที่เขาอยากพึ่งพิงและอยากให้คงอยู่ตลอดไปมหาเศรษฐีเองก็นั่งมองลูกชายด้วยสายตาเต็มไปด้วยความรักความรู้สึกผิดที่แบกมานานเหมือนกำลังถูกปลดปล่อยเขาไม่ได้คิดถึงสมบัติที่ทิ้งไว้ในคฤหาสน์ไม่ได้คิดถึงชื่อเสียงที่คนเคยยกย่องสิ่งเดียวที่เขาคิดถึงคือการได้ใช้ทุกวันในชีวิตเพื่ออยู่ข้างลูกชาย รุ่งเช้ามหาเศรษฐีตื่นก่อนใครเขาเดินไปเก็บผักในสวนเล็กๆข้างบ้านเพื่อทำอาหารเช้าเสียงไก่ขันกับลมเย็นๆทำให้เขายิ้มออกมาอย่างเป็นสุขดนตื่นตามลงมาเห็นพ่อกำลังหั่นผักหามือไม้ไม่ถนัดก็หัวเราะออกมาพ่อทำแบบนั้นไม่ถูกหรอกเดี๋ยวผมสอนเองมหาเศรษฐีหัวเราะตามแล้วทั้งสองก็ช่วยกันทำอาหารง่ายๆจนเสร็จแม้รสชาติจะไม่เลิศแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น หลายวันต่อมาดนเริ่มพาพ่อไปรู้จักเพื่อนๆที่ไซต์ก่อสร้างที่เขาเคยทำงานคนงานต่างประหลาดใจที่เห็นเศรษฐีใหญ่ลงมาพูดคุยและช่วยงานเหมือนคนธรรมดาแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนทึ่งยิ่งกว่าคือเขาแนะนำตัวเองว่านี่ลูกชายของผมดนน้ำเสียงเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจดนยืนอยู่ข้างๆทั้งเขินทั้งยิ้มมันเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่ามีใครสักคนยอมรับเขาอย่างเต็มหัวใจ เมื่อแม่ของดนสุขภาพดีขึ้นเธอเริ่มออกมานั่งมองสองพ่อลูกทำงานด้วยกันแววตาที่เคยแข็งกร้าวกลับอ่อนลงเรื่อยๆทุกวันจนวันหนึ่งเธอเอ่ยเบาๆขอบคุณที่กลับมาถึงมันจะช้าไปแต่ฉันก็เห็นแล้วว่าคุณเปลี่ยนไปจริงๆมหาเศรษฐีหันมามองด้วยสายตาจริงใจผมอาจช้าไปแต่ต่อจากนี้ผมจะไม่ยอมเสียเวลาอีกแม้แต่วินาทีเดียวคืนนั้นทั้งสามคนนั่งล้อมวงกินข้าวด้วยกันบ้านหลังเล็กเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและแสงไฟอบอุ่นดนเงยหน้าขึ้นแล้วพูดช้าๆผมไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ผมแค่มีพ่อกับแม่อยู่ตรงนี้ผมก็พอใจแล้วคำพูดนั้นทำให้มหาเศรษฐีหลับตาลงน้ำตาไหลอย่างเงียบๆเขารู้แล้วว่าความสุขแท้จริงไม่ใช่สิ่งที่โลกภายนอกยกย่องแต่คือการได้กอดครอบครัวไว้ในอ้อมแขน จากวันนั้นสายใยที่เคยถูกซ่อนเร้นก็ถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ไม่ใช่เพียงสายเลือดแต่คือสายสัมพันธ์ที่ถักด้วยความรักความอดทนและการให้อภัยและมันจะไม่มีวันถูกพรากไปอีกคืนเงียบสงัดแสงจันทร์สาดส่องลงมายังเพิงเล็กๆที่เก่าคร่ำคร่าเด็กชายดนนอนตาเบิกกว้างมองเพดานไม้ที่ผุพังความรู้สึกในใจยังคงตีกันระหว่างความโกรธความสับสนและความอบอุ่นที่เพิ่งเกิดขึ้นเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าคนงานที่เคยเห็นยืนสั่งการในชุดสูทหรูหราจะเป็นผู้ชายคนเดียวกับที่บอกเขาว่าพ่อขอโทษพ่อคือพ่อแท้ๆของลูกรุ่งเช้าเสียงไก่ขันปลุกชาวบ้านให้ตื่นขึ้นทำงานตามวิถีชีวิตธรรมดาธรรมดาแต่สำหรับบ้านเล็กๆหลังนี้กลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเศรษฐีผู้เคยใช้ชีวิตอยู่แต่ในตึกสูงหรูหรากลับตื่นเช้ามาอุ้มกระเป๋าหนังสือเก่าๆของลูกชายไว้บนบ่าพร้อมจะพาเขาไปโรงเรียนด้วยตนเองชาวบ้านพากันตกตะลึงเมื่อเห็นชายผู้เคยถูกมองว่าเย่อหยิ่งและห่างไกลกลับเดินเท้าเปล่าในเสื้อผ้าที่เปรอะฝุ่นดินไปพร้อมกับเด็กชายตัวเล็กๆรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาในวันนี้แตกต่างออกไปไม่ใช่รอยยิ้มที่เกิดจากความมั่งคั่งแต่เป็นรอยยิ้มที่เกิดจากการได้กลับคืนสิ่งที่มีค่าที่สุดสายใยของความเป็นพ่อนี่คือพ่อของฉันดนหันไปบอกเพื่อนๆที่โรงเรียนด้วยเสียงสั่นเครือคำพูดสั้นๆง่ายๆแต่กลับทำให้หัวใจของทุกคนอบอุ่นราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนอยู่เพียงชั่วขณะแม่ของดนยืนมองจากหน้าบ้านน้ำตาไหลอาบแก้มเธอไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งผู้ชายที่จากไปอย่างเลือดเย็นจะกลับมายืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ในฐานะเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่แต่ในฐานะพ่อที่ยอมก้มตัวลงสู่ดินเพื่อคนที่เขารักจริงๆหลายเดือนผ่านไปผู้เป็นพ่อพยายามพิสูจน์ตัวเองเขาไม่เพียงแค่ส่งเสียเงินทองแต่ยังมานั่งรอรับดนกลับจากโรงเรียนทุกวันช่วยทำการบ้านแม้จะอ่านหนังสือบางเล่มไม่เข้าใจนักแต่ก็พยายามเรียนรู้ไปพร้อมกับลูกเขาลองทำงานช่างไม้บ้างซ่อมหลังคาบ้านที่รั่วบ้างแม้มือที่เคยจับแต่ปากกาหรือเซ็นเช็คใหญ่ๆจะเต็มไปด้วยแผลถลอกแต่ทุกบาดแผลกลับกลายเป็นหลักฐานแห่งความรักที่แท้จริงดนเองก็เริ่มเปิดใจเขาเล่าเรื่องราวในชีวิตประจำวันให้พ่อฟังเล่าเรื่องฝันในอนาคตว่าอยากเป็นวิศวกรอยากสร้างตึกสูงที่มั่นคงให้คนยากจนได้มีบ้านอาศัยพ่อฟังแล้วน้ำตาซึมเขาไม่เคยคิดว่าลูกชายที่เติบโตท่ามกลางความลำบากจะมีหัวใจยิ่งใหญ่ขนาดนี้คืนหนึ่งฝนตกหนักลมแรงจนต้นไม้ล้มทับหลังคาบ้านเล็กๆพ่อรีบออกมาช่วยอุ้มดนและแม่ออกไปที่ปลอดภัยเสียงฟ้าผ่าและสายฝนทำให้ทุกอย่างชุลมุนแต่ในห้วงเวลานั้นดนกลับรู้สึกถึงอ้อมแขนที่แข็งแรงโอบกอดเขาไว้มันคือความปลอดภัยที่แท้จริงความอบอุ่นที่เขาเฝ้ารอมาทั้งชีวิตหลังเหตุการณ์นั้นพ่อประกาศกับทุกคนในหมู่บ้านว่านี่คือลูกชายของฉันและผู้หญิงที่ฉันทิ้งไปคือคนที่ฉันรักที่สุดเสียงกระซิบกระซาบของชาวบ้านเงียบลงทุกสายตาจับจ้องไปที่ครอบครัวเล็กๆที่กลับมารวมกันอีกครั้งแม้เส้นทางข้างหน้าจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบพ่อยังต้องต่อสู้กับอดีตที่เคยทำผิดพลาดและดนยังต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือสายใยที่เคยถูกซ่อนเร้นได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้วและมันแข็งแรงเกินกว่าที่สิ่งใดจะตัดขาดได้เมื่อเวลาผ่านไปหลายปีดนกลายเป็นวิศวกรอย่างที่ฝันไว้เขาสร้างตึกสูงแต่ไม่ได้สร้างเพื่อความร่ำรวยเขาสร้างบ้านให้เด็กกำพร้าและคนยากจนมีที่พักพิงปลอดภัยพ่อของเขายืนมองด้วยน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจเขารู้แล้วว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าทองคำและเพชรพลอยคือหัวใจของครอบครัวและในค่ำคืนนั้นเขากระซิบกับดนเบาๆว่า พ่ออาจจะสูญเสียทุกสิ่งในชีวิตแต่สิ่งเดียวที่พ่อไม่เคยสมควรสูญเสียเลย คือลูก